ถึงเป็นที่เฮียบห้อยแล้วมื้อนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย บ่าวกับไผก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่ ใช้มือตำเอาเองพี่น้องนี่ บ่าวกับไผก็ บ่เคยตำจักเทื่อจะได้ตำบ่เป็นพี่น้องเอ้ยคันว่าตำมันยัดเข้าเฮีย ก็เลยตำบ่เป็น สบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC เบิดทุกคู่ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ ภายในประเทศลาว บ่ว่าอยู่ภายในประเทศไทยและต่างประเทศก็สบายดีและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ดีบ่าวคำไพกันได้เอามา อัปเดต แถวบ้าน นาบ่อคำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีก็ได้มาพอๆครอบครัวหนึง ก็ ครอบครัวเพิ่นที่อยู่กันมีหน่อยคนหรือว่ามีจักคนก็บ่าวไผก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะแล้วก็นี่ก็คือจะเป็นคลิปแรกแหกมานก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ของบ่าวไผ บ่าวไผยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี บ่าวไผก็มาแถวเมืองพระลานชัยมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง นี่แหละ ไกลแน่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาก็สิชวนพี่ชวนน้องเข้าไป เบิ่ง แล้วก็ไปฟังนำกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ดี
สบายดีโดยเจ้าสบายดี เฮากะ
ญาติถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนเนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
เจ้าชื่อหยังเนาะ
ชื่อนางเฮือง
นางเฮือง
ชื่อนางเฮือง
โดย
โดยอายุได้จักปีแล้ว
อายุ22ปี
22ปี
โดย
มีครอบมีครัวแล้วบ่
มีแล้ว
โอ้มีลูกจักคนแหละ
3คน
สามคน
โดย
แม่นเบิดบ่นั่งอยู่นี่
แม่นหมด
อาซาผู้ที่สามเลยจ้ะ
อ๋อ
13นอนในอู่พุ่นเด้
ผู้ที่สามนอนอยู่อู่พุ่นน่ะ
พ่อเพิ่นได้ซะ
พอปะแล้ว
พระไตรโดนบ่
โดยเดือน12เขาปะ
เดือน12แต่ปีกานี้
โดย
โอ้ใช้ลูกกกผู้ใด
อยู่นี่
จักปีน่ะ
3ปีปลายล่ะ
ผู้นี้ได้ซะ
2ปีปลาย
ท้ายปีหัวปีได้เนาะ
โดย
แม่น
ผู้นั้นได้ซะ
ก็หาก็ ใกล้สิฮอดปีแล้วนี่ก็ได้
โอ้นั่น
เอาเพิ่นปะตั้งแต่ เจ้าลูกยังอยู่ท้องบ่
โดย
เป็นอะไรเหตุการณ์
ปะย้อน เรากินยามาหมดแล้ว
โอ้เลยสิ่งที่มันบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่น โดยแบบดูแลครอบครัวบ่ได้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
โดย เพิ่นเป็นคนบ้านใดซะ
บ้านเดียวกันนี่แหละ
โอ
โอ้
คน้บ้านเดียว
โดย
ชื่อหยังลูกกกเจ้าน่ะ
ชื่อตาล
น้องตาล
ท้าวตาลจ้ะ
ตาตาลอันนี้ได้ซะ
นี่
นางวาน
นางวาน
โดย
ผู้น้อยเด้ผู้ที่
ท้าวพาน
พะพาน
โดย
ตาลวานพาน
ตอน เจ้าเอากันกับผัวน่ะเจ้าไปอยู่เฮือนผัวหรือว่าเอาผัวมาอยู่เฮือนพี่
อยู่เฮือนผัว
อยู่เฮือนผัวเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
พอปะพอห่างกันแล้วก็กลับมาอยู่นำแม่
โดย
อยู่นำพ่อนำแม่คือเก่า
เจ้าเอาผัวแต่อายุจักปีแล้วซะ
ประมาณ10ปีนี่แหละ14ปี
14 ปีโอ
14
โดย
้อยู่นำ
14ปี
โอ้เพิ่นเอาผัวตั้งแต่อายุ
เนาะ
2019
อืมผัวแต่ยังอายุ10ปลายปีเนาะ
เนาะ
โดยเพราะว่าทางหมู่บ้านเพิ่นก็มันเป็นการบ้านเพื่อพัฒนาแน่
เนาะ
โดยเจ้าก็เคยได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่นะ
บ่
บ่ได้เคยลง
บ่ได้เข้าเทื่อ
บ่
โอ
โอ้้
พี่น้องเอ้ย
โดย บ่เคยเข้าโรงเรียนเนาะเป็นแนวใดจั่งบ่เข้า
โดย บ่อยากเข้า
บ่อยากเข้า
โอ้
โดย
เออ คือว่าย้านว่าบ่มีโรงร่ำโรงเรียนแล้ว
มี
อืม
แต่บ่อยากเข้า
อ่านั่นก็ครกตำข้าวบ่นั่นน่ะ
โดยแม่นแล้ว
แต่ละมื้อต้องตำเอาบ่
โดย
<laughs> ห้องคกสีนี่มีอยู่บ่นำบ้านนี่คก
มี
โอ้แต่ว่านี่พากันตำเอาดีกว่า
โดย
โอ
เอ้าบ่ได้มี
้
เวลา
ไผไปสีบ่
มีผู้ก็มีเขาหันเขาไปชี้เราบ่มีหันตามเอา
โอ้เฮาบ่มีเนาะ
โดย
เฮามีน้อย
เฮามีน้อย
โดยเฮามีน้อยแล้วก็เฮาตำเอาเราหันผู้ก็มีหลายหันเขาไปชี้
โดย
โอ้ทางน้องนี่มีเฮ็ดนาเฮ็ดนานี่ได้ข้าวหลายอยู่บ่ล่ะ
โอ้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็พอได้กิน10ชอบชอบ
โอ้ต่อปี
ประมาณนั้นแล้ว
กุ้มอยู่บ่
บ่นะ
โดยแม่นแล้ว
กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่แหละ
บ่ได้ก้มแล้วหมดแล้วก็ไปขอเขาในบ้าน
โอ
โอ้้
นำเพื่อนนี่มีกันจักคนซะ
4 5ประมาณ5 6คนนี่แหละ
ห้าหกคน
โอ้
โดย ก็คือว่าถ้าเบิดเอาไปขอนำชาวบ้าน
โดย
เอาหยังไปขอ
พี่ขอ ชื่อมักพริกแล้วก็พริกนัวแล้วก็ชานไวน์น้ำแดงไปขอเขา
โอ้ บางทีก็มีสารมีวาย
โดย
ไปขอเอาเนาะเพิ่นก็ให้
ให้
ผู้น้อยผู้หลายเด้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อิงตามได้ตามมีเพิ่นก็ดี
โดย
ก็คือว่า แต่ก็มีอยู่บ่มื้อที่ว่า แบบบัดมื้ออดๆอยากๆพาลูกอดนี่มีบ่
มีคือกันแหล้ว
โอ
เวลามันบ่มีข้าวแล้วก็
้
ไปขุดมัน พาลูก
โอ้
ไปขุดมันแล้วก็นึ่งพาลูกกิน
โอ้ตั้งข้าวแกงข้าวพี่น้องเอ้ย
โดย บ่มีข้าว
ครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาเห็นครอบครัวทางนี้ บ่ธรรมดาเนาะสาวแก้วเนาะ
แม่นเพราะว่าต้อง อิหยังเพิ่นว่า
อยาก
มันคือ
อยากขออนุ
มันมอดเฮิงบ่ได้นี่
อยากขออนุญาตถามกินข้าวแล้วบ่มื้อ
ไผ
ตะกี้แล้ว
กินแล้ว
โอ้ได้หยังเนาะกินข้าวเที่ยงมื้อนี้เนาะ
กินหน่อไม้
โอ
ย้านตอนมันน่ะบ่มี
้กินแกงหน่อไม้เนาะ
โดย
ตอนมันน่ะ
คือบ่ได้ออกไปหา
จึ้งบ่
กบหาเขียดเนาะก็กินแกงหน่อไม้เนาะ
จึ้งบ่เดี๋ยวนี้
โดย
มื้อนี้ก็ดี
บ่จักมาหัวคนเห็นมันจึ้งอย่างเดียว
โอ
โอ้ยว่ามันนี่พี่น้องเอ้ย
้
แม่น ก็คือว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นสาวรอบสองเนาะ
เจ้า
สาวแม่ฮ้างลูกสามพี่น้องเอ้ย ที่ว่าลูกก็ยังน้อยเนาะ อยากไปหาเงินเมืองไทยก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรแล้วก็บ่มีเงินเดินค่าเดินทางไปเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เจ้า น้องเอ้ย
เวลาไปตลาดนี่ไปเข้าตลาดอยู่ไส
ตลาด
ในบ้านกระบง ย่างเอา
ย่างเอา
โดย
โอ้ทางน้องนี่บ่ได้มีรถบ่นี่
บ่
รถจักรนี่ได้
บ่มี
โอ้รถจักร
ไฟฟ้าก็มีบ่ในเรือน
มีต่อนำเขา
โอ
โอ้มีให้ต่อนำหมู่
้
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
น้ำในเด้อซะใช้อยู่ไส
ฮะ
น้ำ
น้ำกินเด้อซะ
น้ำกินนี่ ไปเอาใช้กินมาเอามากิน
อยู่ใต้เพิ่นเล่นน้ำช้าง
โอ
โอ้หาบเอา
้
โดยห้ามเอา
กินน้ำสร้าง น้ำสร้างแบบโบราณคือบ้านเฮาตะกี้เนาะบ้านเฮาก็ยังกินน้ำสร้างอยู่
แม่น แม่น พี่น้องเอ้ย
แล้วก็
ปะปะ
บัดน้ำใช้เด้อซะ
น้ำใสอยู่เท่
โอ
โอเค้
เอาน้ำเซมา
โดยแม่นแล้ว
โอ้มาอาบบ่ทั้งอาบทั้งใช้
อาบก็ลงอาบ
ลงอาบอยู่ซี่เลย
ลงอาบแล้วก็
โดย
หาบมาใส่นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
โดยแม่นแล้ว
โอ้ ใส่บนเดียว อาบบนเดียวกัน
แม่น
กับอันที่มาแบบล้างถ้วยล้างบวงเนาะ
โดย
เจ้า
ไกลบ่แต่นี่ไปหาเซ
บ่ได้ใกล้นี่นะนี่เด้อฟังเสอยู่นี่
ใกล้กว่าไปตักน้ำกินอยู่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
<laughs> ไปตักน้ำกินที่ไก่เนาะ
แม่น
โอ
เอามาเห็นทาง้น้องเพิ่นก็ช่วงสิเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ก็เป็นคนอารมณ์ดีผู้หนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้า เนาะ
โอ้เราว่าอารมณ์ดีแล้วบัดบ่ให้เราว่านะ <laughs> เออเหยาะเพิ่นเนาะ
นะ แม่นพี่น้องเอ้ยนะลูกเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นเนาะ
โดย ก็ตื่นนอนบ่นี่นะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
โอ้
น่ะเพิ่นกินข้าวกับไปซังอันนี้นะ ป๊า
กินข้าวละล่า
กินข้าวละล่าพี่น้องเอ้ย
โดย
บายเกลือ
อ่า
โดยแม่นแล้ว
คือมาง่ายแท้
ไม่อยากมันกินก็ง่าย
โอ้
หลายอย่าง
ยบ่ได้ยากเนาะ
โดย
โอ้ยบ่ยากบ่ซ่าลูกเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
เจ้า
กินข้าวละล่าก็ยังได้เนาะสาวแก้ว
โดย
แม่น
ลูกเพิ่นน่ะ
แม่นแล้ว
กินข้าวบายเกลือ
เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
เต็มเลยเลย
ฮะมันเต็มบ่น่ะ
อ่ะขอยบ่ได้ลบนั่นนะอันนั้นเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาทางน้องเพิ่นหลายเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นก็หากะตื่นนอน
เจ้า
ต้องแบบว่าไปหาข้าวหาน้ำให้ลูกเพิ่นกินก่อนว่าซั่น
แม่น แม่น
โดย
โดย
เฮาก็สิ เมื่อก่อนอำลาเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ
แม่น
โดย
แม่นทางเฮาก็สิได้
เจ้าขอกล่าว คำว่าสบายดี
สบายด
สวัสดี
สบายีดีอยู่ดีมีแฮงเจ้า